ส่องของขวัญรับขวัญน้องยูจิน ลูกสาวเจนนี่และยิวฉัตรมงคล เห็นแล้วบอกเลยว่าอู้ฟู่มาก เป็นโมเมนต์ที่แฮปปี้มีความสุขสุดๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และสามียิวฉัตรมงคลที่วันนี้ฝ่ายหญิงเพิ่งคลอดลูกสาวคนแรกอย่างน้องยูจิน มาเป็นโซ่ทองคล้องใจบอกเลยว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่เห่อลูกกันสุดๆ อย่างล่าสุดหลังจากคลอดลูกสาวคุณแม่เจนนี่ก็ได้ไลฟ์อวดโมเมนต์น่ารักน่ารักของคุณพ่อลูกและครอบครัวให้ได้ชมกัน บอกเลยแอบเห็นของรับขวัญแล้วเตะตามาก โดยล่าสุดทางด้านของเจนนี่ได้โพสต์โมเมนต์อบอุ่นที่คุณพ่อด้านยิวฉัตรมงคล อุ้มลูกน้อยน้องยูจินอยู่ในตัก ซึ่งตลอดเวลาคุณพ่อเอาแต่มองลูกน้อย กรอยใจชมไม่หยุดไม่ขาดปากว่าน่ารักที่สุด ไม่บอกก็รู้ว่าหลงหนักมาก แถมยังบอกอีกว่า มองหน้าลูกแล้วเหมือนเห็นหน้าตัวเองตอนเด็ก ทำเอาหลายคนสุดปลื้มใจ